อันนี้ก็บรรยากาศรอบเย็นครับ ตอนนี้โซนลิฟต์ขนของราบคาบนะ นี้แมคโครเบอร์15นะครับ เก็บกล่องลิฟต์นะ ดันกล่องลิฟต์ป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กอยู่ตอนนี้430 กว่ารายนะครับ67อีกชั่วโมงนึงก็18อีก20นาที18เอาละใกล้ละรีบไปทานก่อนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรครับอีกชั่วโมงเดียวเอง ทำได้ทำได้ ทำได้ เดี๋ยวลง19ลง19 นาฬิกา ชั่วโมงนึง ชมบรรยากาศกันครับการทำงานโอ้โหยิ่งใกล้ ยิ่งใกล้ยิ่ง deadline การทำงานก็รู้สึกว่าจะแบบ ทีมแมคโครเนี่ยคึกคักเลยนะทีมแมคโครเนี่ย แมคโครเนี่ยคึกคักเลยตุ้งตั้งตุ้งตั้งเลยตอนนี้ เพราะว่า เหลือเวลาอีก3 วันเนาะ ถึงวันที่10นี้ใช่ไหม ถึงวันเสาร์เนี่ย ก็จะ deadline แล้ว ทีมแมคโครก็บอกเหมือนกับปลาได้นะ จึกจักจึกจักแล้วก็กองปูนก็ลดลงลดลงตอนนี้ ราบเป็นหน้ากองแล้วตอนนี้มองเห็นไหมฮะ จากวันแรกกับวันนี้ต่างกันไหม ต่างกันนะ ราบเป็นหน้ากองแล้วตอนนี้นะแล้วก็การค้นหาตอนนี้ก็ลดลง ผู้สูญหายเหลืออีก8 คนนะ ก็มาลุ้นกันว่าโซน C อ๋อขออภัยครับโซน B จะเป็นอย่างไรนะ จะเจอไหมนะรอติดตามกันอีกไม่กี่วันนะครับจะเห็นแล้วนะ น่าจะพรุ่งนี้นะจะรู้เรื่องแล้วนะจะเจอไหมก็พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตั้งแต่เช้ายันเย็นรอติดตามอีกวันหนึ่ง นะไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะเริ่มทยอยออกมาอีกนะ ขนาดวันที่1ตั้ง14ร่างวันเดียวใช่ไหม พรุ่งนี้นะครับก็ไม่แน่อีก8ร่างเนี่ยอาจจะ ทยอยออกมานะ กินข้าวแดง แล้วตีแอดมาหน้ากินข้าวต้มน้ำกันเด้อคุณสังวานครับกินข้าวต้มเหรอครับ อ๋อต้มไปกินข้าวเลยจ้า อย่าให้หิวนะครับแอดไปกินข้าวก่อนพี่บุญนะครับ หนีไปเลยนะครับนะขึ้นไปก่อน เสาร์นี้น่าจะจบนะครับเสาร์นี้น่าจะจบครับพี่บุญ ก็ใกล้เวลาเข้ามาทุกขณะนะครับที่ประกาศออกมาเนาะ หลายคนก็นะ จะจบแล้วแต่ อีกแปดร่างอยู่ไหนนะครับ ก็ลุ้นกันเต็มที่ขอให้เจอใน โซนบีนะครับเข้าโซนบีเนาะ นำออกมา คืนสู่ญาติพี่น้องนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นส่วนเรื่องราวที่เหลือก็ว่ากันไปเนาะใครผิดใครถูกอะไรยังไงก็ว่ากันไป ใครจะมารับผิดชอบยังไงก็ว่ากันไปตามนั้น นะครับ เจ้าของโครงการคนรับผิดชอบงานหน้างานเป็นยังไงก็รอติดตามเนาะประมาณนั้น อย่างนั้นก็ถาม แอปอะไรยังไง ถามผู้ว่าแล้วกัน ตรงนี้เลยครับผู้ว่า เอายังไงผู้ว่าใครผิดใครถูก ผู้ว่าก็คงไม่รู้ผู้ว่าก็ไม่รู้ ว่าไปตามกระบวนการกฎหมายผู้ว่าว่า ผู้ว่าก็ อยู่ในพื้นที่กทมเนาะต้องรับผิดชอบในการ ผู้ค้นหาผู้สูญหาย ระดมกำลัง ร่วมกับทีม กู้ภัย หลาย หน่วยงานหลายมุม นะครับ ทำต่อไปได้ครับ ก็ ผ่านมาแป๊บเดียวนะ3 สัปดาห์ ยังจำได้ว่าหลับตาลงเมื่อกี้ยังเคยได้ถูกใจอยู่ ครับ ว่ากันไปครับตามนั้น พรุ่งนี้ซื้อขนมปังไว้ทานตอนหิวนะคะครับผมได้ครับผม อัปเดตหน่อยครับบ่าวเมืองนะครับ ก็ตอนนี้ตามหาอีก8ร่างตามหาอีก8คนครับ แล้วก็ นะครับการรื้อซากตึกก็อย่างที่เห็นในโซน B เนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ deadline ก็คือวันเสาร์นี้น่าจะเสร็จนะครับวันเสาร์นี้นะครับแล้วก็เตรียมส่งคืนพื้นที่ให้กับสตง.นะครับ นะแล้วก็ปิดการค้นหาน่าจะอย่างนั้น น่าจะอย่างนั้นครับคุณบ่าวสีเมียงนะครับ รถสีเขียวไปไหนครับ ไหนครับกดให้แล้ว รถสีเขียวรถไหนครับรถดำนะครับ รถสีเขียวมีหลายคันนะ แมคโครสีเขียวมิ้นใช่ไหมเบอร์39ใช่ไหม สีเขียวมิ้นอยู่ด้านโน้นนะครับกำลังอยู่ด้านโซน C แต่ที่เราส่องเนี่ยเป็นโซน B นะ โซน B เขากำลังระดมทีมกันรื้อซากตึกอยู่ตอนนี้ ปึ้งปังปึ้งปังอยู่ ใช่ค่ะอ๋ออยู่โซน C ครับกำลัง รื้อปล่องลิฟต์อยู่เห็นบอกรื้ออะไรนะรื้อ ที่เป็นตรงลิฟต์อะไรลิฟต์ขนของใช่ไหม ก็สงสัยว่า อาจจะมีใครอยู่ตรงนั้นไหมอะไรประมาณแต่ว่ารื้อนั้นไม่เจอนะรื้อเสร็จแล้ว ตอนผู้ว่าเขาไปดูอยู่ ตอนนี้ก็กำลังยัดปูนแผ่นที่เห็นอยู่นะตอนนี้ เนี่ยหัวยัดแผ่นยาวมาก นี่ฮะกดลงไปตุ๊ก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 นี่ฮะเบอร์อะไรเบอร์ 12กดลงไปตุ๊ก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 เป็นแผ่นใหญ่มากยาวมากตอนนี้ นะครับ แต่ว่ายุบไปเยอะ คืนนี้น่าจะเปิดหน้าดินตรงนี้ได้นะผมว่า คืนนี้ พรุ่งนี้เช้าน่าจะเจอผู้สูญหาย กำลังแยกผ่อนปูนนะฮะตอนนี้ เบอร์21กับเบอร์12ครับเบอร์10เบอร์อะไรอีกเบอร์หนึ่ง3คัน เรียงกันเลยตอนนี้แยกกันป๊อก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 ละ เพิ่งเข้ามา ครับเดี๋ยวต้องออกไปเต้นลีลาศ สักระยะ ชอบดูช่องมานา อ๋อ ชอบดูช่องมานาเกเรบ่อยอ๋อ <laughs> เกเร อ๋อ ไลฟ์สดยาวใช่ไหมครับ ตะวันกำลังสาดส่องครับตอนนี้ ตอนนี้กำลัง ดึงเอาแผ่นปูน แผ่นนั้นที่หักลงไปแผ่นใหญ่มาก น้ำหนักน่าจะประมาณ10 ตันได้นะ รถแมคโคร3 คันหัวแยกฮะ ช่วยกันคุ้ยเขี่ยช่วยกันดึงออกครับตอนนี้ จับจึ๊กดึงปุ๊บปุ๊บแล้วก็แยกนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบเย็นครับ นะตอนนี้การรื้อก็ถือว่าแบบเข้าสู่ในช่วง เข้มข้นมากครับ เพราะว่าเหลืออยู่จุดเดียว เรามาลุ้นกันว่าที่เหลืออยู่จะเจอไหมที่นี่นะครับ บรรยากาศรอบเย็น